นิทานอีสปเรื่อง ห่านอยากเป็นหงส์ การละครั้งหนึ่ง มีห่านตัวหนึ่งมีขนสีขาวราวกับหิมะ มันรู้สึกภาคภูมิใจอย่างมากกับความงามที่ธรรมชาติได้มอบให้ และเจ้าห่านก็คิดว่าตัวมันเองเป็นห่านที่สวยงามที่สุดในฝูง เจ้าห่านเริ่มแยกตัวออกจากฝูงและว่ายน้ำตัวเดียวตามลำพัง มันพยายามวางตัวให้งดงามและสง่างามที่สุด โดยการชูคอให้สูง เพราะมันคิดว่าถ้ามันมีคอยาว จะทำให้มันงดงามเหมือนกับหงส์ เจ้าห่านพยายามยืดคอของมันจนมันรู้สึกเจ็บไปหมด เป็นมันก็ยังไม่ละความพยายาม จากนั้นมีกบเฒ่าตัวหนึ่งว่ายน้ำผ่านมาและพูดขึ้นว่า ถึงเจ้าจะพยายามอย่างไร เจ้าก็ยังคงเป็นเพียงห่านตัวหนึ่งเท่านั้น ไม่สามารถจะกลายเป็นหงส์ได้หรอกนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การพยายามที่จะเป็นสิ่งที่เราไม่ใช่ และการยึดมั่นในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของเราเอง จะทำให้เรามีแต่ความทุกข์ และไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่แท้จริงได้